นะคะสำหรับเงินล่องหนเนี่ยค่ะไปอ๋อใช่ใช่ใช่
อ่า เดี๋ยวเรามา เห็นว่ามีข่าวด่วน อ่ามีข่าวด่วน
นายพรานใช่ไหม
ใช่ครับเรื่องของนายพราน
ติดตามกันนิดนึงว่าชีวิตเป็นยังไงบ้างแล้วนะคะ
ที่สุรินทร์นะฮะ ครับเดี๋ยวเราจะมาติดตามจากทางผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะครับ
ค่ะ ค่ะท่านระพีผ่องบุพกิจนะคะซึ่งท่านก็คงจะติดตามเรื่องนี้อยู่รวมถึงน่าจะเป็น ในส่วนของผู้หลักผู้ใหญ่ที่น่าจะให้คำตอบกับเราได้ว่าชะตาชีวิตของสามพรานนั้นตอนนี้เป็นยังไง
ครับเป็นพรานคนไทยนะครับแล้วเหตุการณ์ตามข่าวนี้ได้เป็นไปตามข่าวหรือไม่อย่างไร
ค่ะ ค่ะ อืม
ก็ต้องติดตามจากท่านผู้ว่านะครับเพราะตามข่าวนี้เห็นว่า มีการรายงานจากทางกัมพูชา
อืม
คือพันโทโต๊ดลา คนนี้เป็นหัวหน้าชุดประสานงานชายแดนของกัมพูชาครับ
ค่ะ
ได้แจ้งมาที่ตชดของเรานะครับบอกว่าตอนนี้จับคนไทยไว้
อืม
นะครับแล้วก็ได้มีอาวุธปืนด้วยนะครับคือปืนแก๊ป
อืม
นะครับอาวุธปืนแก๊ป นะฮะแล้วก็กระสุนด้วยเราจะไปคุยกับผู้ว่าสุรินทร์ว่าข่าวนี้ถูกต้องหรือไม่อย่างไรนะครับ
ค่ะตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเราแล้วหรือเปล่าคะ
ครับสวัสดีครับ
น่าจะอยู่แล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ว่าครับ
ท่านผู้ว่าคะ
ท่านผู้ว่าสวัสดีครับ
เดี๋ยวรอเช็คสายสักนิดหนึ่งนะคะคือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวาน
เกิดขึ้น
ใช่ไหมคะ
ที่โดนจับนี่วันก่อน
อ่าวันก่อน
แล้วมารู้เมื่อวาน
อ่านะคะเรื่องราวเกิดขึ้นเพราะว่า
นะฮะมารู้เมื่อวาน
เป็นปกตินี่แหละก็คือเดินทางไป
ครับ นายพรานก็ทำหน้าที่ของพราน
อ่าหา อ่าปกติ
ก็ออกนะฮะเข้าป่าหาสัตว์ล่าสัตว์
อืมอืม
นะครับ
เอ๊ะแต่เป็นไปยังไงมายังไงทำไมเลยเขตแดนซะอย่างนั้นนะคะ
เออนะฮะ
ระหว่างที่โดนจับกุมเนี่ยเชื่อว่าหลายคนตกใจพอสมควรนะคะเพราะว่าถ้าจะว่าไปแล้วสถานการณ์ตอนนี้ของเราก็ไม่ค่อยจะสู้ดีนะคะตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเราแล้วค่ะ
ทำไมถึงเลย ครับ ครับ ท่านผู้ว่าครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ว่าครับ
สวัสดีครับคุณปิรัชยาคุณอุชัยท่านผู้ชมครับ
ครับท่านผู้ว่าครับเป็นยังไงครับจริงๆแล้วเรื่องราวเป็นยังไงผู้ว่าเล่าให้ฟังหน่อยครับนายพรานเรา
เอาเอาเอาเริ่มต้นเลยนะ
ครับท่านผู้ว่าครับ
<coughs> เมื่อประมาณวันที่สิบเก้าช่วงสายๆนะครับ
อืม
วันที่สิบเก้าที่ผ่านมานะครับสายๆเราได้รับแจ้งทางท่านนายอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับ
ครับ ครับ
ได้รับแจ้งจากญาติพี่น้องของคนไทยทั้งสามครอบครัวสามคนนี้นะครับ
ฮะ
ว่า คนของเราสามคนเนี่ยถูกจับไปเมื่อคืนวันที่สิบแปดเวลาประมาณสองทุ่ม
ครับ
อืม
นะครับโดยหน่วยกำลังที่เรียกว่าตชดของเขา
ค่ะ
นะครับอันนี้คือข้อมูลที่เราได้รับ
ครับ ครับ
เมื่อวันที่สิบเก้านะครับตอนสายๆ ก็ทางจังหวัดก็ได้รายงานให้
อืม
ทางกองทัพภาคที่สองทราบแล้วก็ทางกระทรวงมหาดไทยนะฮะ
ครับ ครับ
อันนี้ก็นี่ลำดับมาเลยนะครับ
ครับ เป็นนายพรานใช่ไหมครับขอโทษครับท่านผู้ว่าครับ
เอ่อต่อมานะครับต่อมาในวันที่สิบเก้าเนี่ยเราก็ทางฝ่ายทหารเรานะครับ ซึ่งมีหน่วยประสานงานชายแดนกัมพูชาอยู่คือมีช่องทางการคุยกันอยู่ นะครับเป็นช่องทางที่ตกลงกันไว้เป็นปกตินะฮะ
ค่ะ
อืม
คือปฏิบัติมานานแล้ว
ครับ
ก็ได้ประสานไป
ฮะ
ทางทหารฝั่งโน้นเขาก็ เขาก็ตอบเราได้ไม่เต็มที่เพราะเขาบอกว่าหน่วยที่จับนั้นเป็นตชด
อ
อืมื
ม
นะครับ เป็นตชดไม่ไม่ใช่ ไม่ใช่ทหาร
ครับ
นะครับ ก็การทำให้การประสานงานมันก็ล่าช้าการรอคำตอบอะไรต่างๆก็ล่าช้า
ครับ
นะครับทีนี้เมื่อวานนี้ตอนเช้า ฝ่ายทหารเราก็ได้รับแจ้งจาก ทหารระดับสูง
ครับ
ระดับสูงในพื้นที่
ครับ
นะฮะ ว่าถูกส่งตัวเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมที่เสียมราช
อืม
โอ
นะค้รับอันนี้ที่ปรากฏข่าวสารเมื่อเมื่อวานนี้วันที่ยี่สิบนะครับ
ครับผม
ค่ะ
ถูกไหมครับว่าถูกส่งไปเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมที่เสียมราช
ครับ
ค่ะ
ท่าน พระท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้มีบัญชา
อืม
ให้เป็นการเจรจาระดับท้องถิ่น
อืม
นั่นหมายถึงตัวผมเองตัวท่านผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารี
อืม
ภายใต้การ บังคับบัญชาของท่านแม่ทัพภาคที่สองเนี่ย
ครับ
อืม
จะต้องเป็นผู้ที่ดำเนินการเจรจา นะครับ
ครับ
ก็ผมก็ได้มีหนังสือฉบับหนึ่งนะครับ
ครับ
ไปถึงท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเสียมราช เพื่อที่จะขอให้ส่งตัวคนไทยนะฮะโดยอ้างพื้นฐานความสัมพันธ์ระดับระดับท้องถิ่นซึ่งดีมากนะครับ
อืม ครับ
ค่ะค่ะ
แล้วก็ให้เหตุผลไปว่า คนไทยทั้งสามคนนั้นเขาหลงพลัดหลงไปเขาไปล่าสัตว์แล้วพลัดหลง อาวุธปืนที่จับกุมได้ก็เป็นปืนแก๊ป
อืม
เออ
นะครับ
อืม
ก็แจ้งไปในหนังสือ
ครับ
แล้วก็ หนังสือฉบับนี้ หน่วยประสานงานชายแดน ไทยกัมพูชานะครับก็ได้มอบให้กับ หน่วยประสานงานชายแดนกัมพูชาของของของฝั่งเขา
ครับ
เมื่อวานนี้ตอนบ่ายๆนะครับเขาก็รับไปแล้ว
อืม ฮะ
นะครับเขาก็รับไปแล้ว พอตอนค่ำ ผมก็โทรศัพท์ไปหา ฝ่ายพลเรือนระดับสูง
ครับ
ที่จังหวัดเสียมราช
ครับ
นะครับเพื่อจะขอประสานด้วยวาจาเพราะส่งหนังสืออย่างเดียวผม
อืม
ผมกลัวจะ
อืม
มันจะช้านะครับเราก็เป็นห่วงลูกบ้านเรา
อืม ค่ะโอ้
ครับ
นะครับ แล้วคนไทยก็เป็นห่วงกันเยอะ
ครับ
ก็โทรศัพท์ไป ทางผู้ใหญ่ฝ่ายพลเรือนนะครับ ก็ยืนยันกับผมว่ายังไม่ได้รับรายงานเรื่องนี้
อ่า
อืม
นะครับ
พลเรือน
ครับ
ผมก็เช็คกลับไปที่ผู้ใหญ่ทางพลเรือนที่อุดรมีชัย
ค่ะ
ฮะ
คือคือพรมแดนเราติดกับอุดรมีชัย
ครับ
อ่า
เสียมราชเสียมราชเนี่ยเป็นจังหวัดที่ถัดจากอุดรมีชัย
อืมครับ
แต่เป็นจังหวัดขนาดใหญ่
อืม
ครับ
นะครับผมก็เช็คกลับมาที่ฝ่ายพลเรือนระดับสูงที่อุดรมีชัยทางโทรศัพท์นะครับ
ค่ะ
ครับ
ประสานทางโทรศัพท์ท่านก็บอกกับผมว่า ยังไม่ได้รับรายงาน
อ่า
อื ม
นะครับเขาใช้ว่าพลเรือนระดับสูงของจังหวัดเขานะครับ
ฮะฮะ
ยังไม่ต้องโค้ดตำแหน่ง
ครับ
นะครับ
ครับ
อืม
ก็ <coughs> บอกว่ายังไม่ได้รับรายงาน
อืมฮะ
นะครับผมก็รีบรายงานส่วนนี้เนี่ยไปให้ทางท่านผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารี
ครับ
เพื่อช่วยกันตรวจสอบข่าวสารอีกทีหนึ่งว่าตกลงอยู่ไหนกัน
อืม
อยู่ไหนกันแน่อืม
แน่
ค่ะ
ครับในในข้อมูลขณะนี้เมื่อคืนนี้สี่ทุ่มเป็นอย่างนี้เช้านี้เป็นอย่างนี้นะฮะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะทีนี้จะติดตามค่ะ
ผมก็มีข้อสังเกตอยู่ข้อหนึ่งนะครับ
ครับ
ถ้าส่งไปเสียมราชเนี่ย ผมคิดว่าไม่พ้นสายตาสื่อ
อืม
นะครับเพราะที่เสียมราชนี่เป็นเมืองใหญ่
ครับ
มีสื่อไทยสื่อเทศเต็มไปหมดนะฮะ
อืม
แล้วก็มีแหล่งข่าวด้วยในสื่อนี้เขาก็มีแหล่งข่าวก็ไม่น่าจะ
อืม ครับ
ไม่น่าจะเงียบอย่างนี้
ครับ
อืม
นะฮะก็เลยยังห่วงอยู่ว่า อยู่ตรงไหนนะฮะ
อืม
แต่ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าในประการแรกเนี่ย เราต้องเข้าใจโครงสร้างการทำงานของฝั่งประเทศเพื่อนบ้านนะครับ
ครับ
ไม่เหมือนฝั่งเรานะครับ ฝั่งเราเนี่ยถ้าเกิดเรื่องทางยุทธการเนี่ย
อืม
ระดับสูงในระดับท้องถิ่นท่านถามท่านแม่ทัพคนเดียวจบ
อืม
นะครับแต่ถ้าในระดับพื้นที่จริงๆถามสองคน
อืม
ถามท่านผู้บัญชาการกองกำลังสุราษฎร์ธานีกับถามผู้ว่า
ครับ
ผู้ว่าราชการจังหวัดจังหวัดไหนก็ตามเนี่ยจบ
อืม
นะครับมันจบอยู่แค่ตรงนี้ของเรา
ครับท่าน
แต่ของเขาเนี่ยโครงสร้างผมไม่แน่ใจว่าจะเหมือนของเราหรือเปล่า
ครับท่านท่านผู้ว่าครับมีเป็นตัวเป็นตนอยู่ไหมครับเป็นพรานคนไทยมีชื่อนามสกุลทั้งสามคนไหมครับ
อืม
มีครับมีเอ้ามีมีปรากฏในรายงานข่าวทั่วไปท่านจะเอาด้วยไหมฮะ
อ๋อ
แต่จะให้ผมอ่านนะฮะ
ครับครับ